สวัสดีครับ วันนี้ได้ข่าวว่าทีมงานเขาได้หมูกินครับไปดูสิ
ของอร่อยนี่คือคนไม่กินหรอกครับ
โอ้ ใครขับดีแม็กผมมาวะเนี่ย
แตงจานออสเนี่ยโอ้โห พูดกับผมหน่อยวะเดินระวังเด้อถนนลื่น
โอ้ทำอะไรกันเนี่ย
โอ้ยพระเอกมาแล้วครับ รอตั้งนานเลยครับมาแล้วครับ นี่นี่นี่เป็นไงครับนี่
โอ้ยนึกว่าสุกแล้ว
ตัวจริงมาแล้วนี่ครับอู้แต่สุกแล้วใครจะเรียกเขากินหมดแล้ว
หนัง พี่นี่หนังหมูพี่ลองกินดูอะกรอบเลย
เขาก็เรียกมาให้พริกและหมูแหละ
มันจะสู้กันได้มันเพิ่ง
มาแล้ว
เอ้า
อาทิตย์
ดารามาแล้วดารา
ท่านจอมยุทธมายังไงนี่
มันเพิ่งวันอาทิตย์
ใครเรียกมา
ท่านจนยุทธบอกว่า วันนี้ดวงดวงสมปอง
ใครเรียกมา
ไม่แกบอกว่าดวงแกดี
ไม่มีใครเรียก
แกบอกแล้วว่าทำไมวันนี้รู้สึกวิววิวเลยมา
คนเรามันเคยทำบุญตักบาตรร่วมกันนะยังไงมันก็เห็นกันอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ
ลาบปากทันที นี่ครับ
อุ้ยตายเลย
เขาการชายบอกว่า
ผมอาย ผมอายนะเนี่ย ผมไม่ได้ชวนอาจารย์ชายเนี่ย
ไม่ต้องชวน
นี่เห็นไหมแล้วไงครับ
ตายเลย
แล้วไงครับ
คนเราทำบุญด้วยกันตักบาตรร่วมขัน
ไม่รู้ครับกินจนอิ่มแล้ว
มันก็ต้องเห็นกันเหมือนเดิมนี่แหละ
สวัสดีเสียตินสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาสองคน
ถามถึงไหน ไม่เดี๋ยวเอาไปทำกลอง
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมาแล้วพระเอกของเรามาแล้วครับดูพระเอกของเรามาส่องดูครับ
อ๋อ โอ้ของเท่ตัวนี้
เขาไม่ได้มาเห็นให้กินเด้อเขาเอิญมาบอกน้ำซื้อจะมากินเขาเด้อ
ว่าคนมีไฟฉายเหรอ แบบว่าหมูเป็นหมูอ่ะ
นั่งไหมถ้านั่งจะลุกให้
ของเท่เลย
กันบ่เฝ้ามากนี่บ่ได้นอนเลยบาดนี้
เสียเสีย
ว่านะ
เสีย
ครับ
พี่โซนมีเนื้อไหม
บอก FC เสียด้วยเด้อ คอมเมนต์มานะอย่าบอกว่าผมเป็น
จะชายจะชายจะชายน้อยใจแล้ว
มันมีการตัดเราเลยนะว่านั่งไง
ควาย
จะชายน้อยใจแล้วครับ
นั่งไงหมู
จะชายได้เยอะแล้วเห็นไหม
แหม
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ผมมาถ่ายอาจารย์ชูปุ๊บควายชายบ้านนา
จะใช้ใส่จะใส่เข้าเข้าแล้วผมนั่งผิดที่น้ำเต็ม
คุณคอมเมนต์มาได้ยังไง ควายบ้านนา
เอ๊ะโทรศัพท์ทำไมเป็นอย่างงี้วะ
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
พี่อะ แต่ใจอย่าพูดงั้นมา
พี่น้อง ฟังนะ
ไม่ได้น้อยใจ
น้อยใจทำไม
น้อยใจกับ FC
น้อยใจ
สวัสดีทุกคนครับ
เสียติน
เข้ามาดูกันเยอะๆเลย ผม
เดี๋ยวหันกล้องมาทางผมสิแต่มันไปทางอื่น
ก็หันแล้วไม่ทันไปไหนเลยโอ้ดูอ่ะดูอ่ะเดือดใส่ผมอีกมดใจเย็นมดใจเย็นใจเย็นอย่านะมดอย่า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 
อันนี้ไลฟ์สดหรือเปล่านี่
อย่า ไลฟ์สดครับ
ไม่เสียตินถามเสียตินไม่ได้ถามหมอตาล
เนี่ยวันเนี้ยวันเนี้ยอาจารย์ชายจะระบายครับ สวัสดีครับผมพี่
อะไร
ที่ผมซื้อมาวันนั้นเจ็ดร้อย
ใครซื้อมาให้
เฮ้ยแก้วลูกพี่ล่ะแก้วลูกพี่
ก็เล่ม
โอ้ ให้ตัดเล็มเลย จ่าย
ไข่นอคอมเมนต์ตาชาย
โอ้เติมเสร็จปุ๊บดันได้สามกองเลย
ไม่ครับให้ตาชายระบายก่อนให้ตาชายเคลียร์ก่อนครับ
ใช่ไหม
เดี๋ยว
ตาชายกำลังเดือดครับ
แหม เข้ามาทุก
รับรองครับวันนี้ตาชายก็
มันเยอะแต่วะ
ผมจะขุดหลุมอยู่รอรอเลยครับ
พี่โทษผมไม่ได้
ผมไม่ทำอะไรหรอกให้กระโดดลงเองเลย
ผมมาอยู่นี่ก็หาผมมาคุย
จานสนก็โชคดีได้นี่
ให้กระโดดลงเองเลยครับหลุมเนี่ย
ฮะ มาเจอวันพอดีเลย
เดี๋ยวผมจะบอกว่าถ้าไม่ไหวจริงกระโดดลงดูนะ
ฮะ
ลิงการ์ดไง
สถานผม ผมช่วยเหลือครับช่วยฝัง
เออ
พี่โซนนี่
บอกว่าผมมาทำอะไรทีมงานว่าผมมาเปลืองข้าวเปลืองน้ำ
หยอกเลยพี่น้องผมหยอกเล่น ผมไม่รู้เรื่องกับเขาหรอกว่าเขาละมงละเมออะไรกัน
ผมทำคลิปด่าเมื่อวาน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องขอไปครับ
แต่ว่า
พระเอกของเราวันนี้ก็ดูอ่ะ
เฮ้ยเราเรา
โอ้มาดมาเต็มที่ครับดูดูดูมาด
กลัว เราคุยเรื่อง
รีบเลย
อุ้ยดูอ่ะเปิดเปิดแฟลชใส่ผมเลยเห็นไหม
สนุกสนุกเลย จนจนพี่นเรศพี่พี่ต่อผมว่า
ชัดดีว่ะลองเนี่ย
เดี๋ยวกล้องใหม่เนาะชัดเลยเนาะมีแฟลชด้วย
เขาว่าผมว่ามาอยู่ทีมงานนี้ว่าผมมาเปลืองข้าวเปลืองน้ำ
วันนี้พระเอกก็ไม่มาเนี่ยไม่ได้นะหมูกินหมดเลยเนี่ยเขาไม่กล้า
เนี่ย
สุดยอดอ่ะ
แตะสักชิ้นเนี่ย
สุดยอดเลยล่ะ
เดี๋ยว
บอกผมมาทำไมทีมงาน
หมอตาลไลฟ์สด
ช่วยดันช่องพี่ตาลน้ำซิ่งด้วยนะคะขอ
หรือสิตินไลฟ์สด ใช่ไหม
ให้คนเดินหนึ่งพันนะคะ
เสียตินไลฟ์สดใช่ไหม
ฮะ
ขอบคุณครับโนเวลยิ้มหวาน ผมต้องการคนดูหนึ่งพันครับ
ครูเอก็งอนอยู่นั่นแหละ
ต้องขอฝากเลยครับตอนนี้
ผม
งอนอะไร
ไม่รู้แต่ผมขอพูดระบาย
เอาเต็มที่เลย เอาแบบขาดใจไปเลยครับ
ครูเอก็งอน
เอาซะเบ็ดหมดไปเลย
อยู่นั่นแหละ
งอนอะไร
ผมไม่รู้แบตจะหมด
ไม่รู้
แต่ผมเหลืออยู่ประมาณ
ฮะ
80เปอร์เซ็นต์ตอนแรก
เลยผมไม่ได้พูดเลย
ชาร์จไปแล้ว
โอ้ซาวมาจากไหนนี่
ปิดเองพี่ขอโทษรู้พี่นะเนี่ย
ซาวมาจากไหน
ไม่ต้องปิดหรอกพี่มันเป็น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาจะใส่เนี่ย
มาแต่ข้างหลัง
สนุกสนานครับพี่
โอ้ขอโทษด้วยค่ะมาผิดทาง
การชายพูดหยอกหัวไปงั้นแหละ
หนูขอโทษ
อุ้ยทำไมมันมีแต่มันเลย
จริงก็คือเราเป็น
หึ
เราเป็นคนสะบุคคลสาธารณะรับได้ทุกอย่างแล้วครับใครจะว่าใครจะ
เอาแม่นั่นน่ะ
อู้
ด่าหรือใครจะชมไงก็
ฮะ
เช็ดมือก่อน
เรารับทุกอย่างเลยครับ
เฮ้ย
เลยทำไม
ไม่ได้หยอก
เมื่อกี้ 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 เมื่อกี้น้องทำเบียร์หกขวดหนึ่ง
อันนี้ฟังเองกับปากครับ
ใคร
ไม่ได้หยอก
เฮ้ยเตอร์ไปแล้ว
เมื่อกี้ชูทำเบียร์หกขวดหนึ่ง
พูดจริง
เออ
เฮ้ยตามไปอีก
ค่อยค่อยปรับ
แปดร้อย
ให้ ให้โอนให้ค่อยแปดร้อย
เฮ้ยยก
เออ
เสร็จแล้วค่อยก็เลยเอา เอาใบจำนำทองน่ะแลกกันกับน้อง
อ๋อ
แปดร้อยกับแปดพันแลกกัน
ไอ้ยิง
จริงเหรอ
จริง
มึงไม่หยิบให้ไม่ได้ใส่ดิเออมึงอะไรนั่งใส่
ให้น้องเอาใบจำนำทองมาดูสิ
เขาจะพลิก
เอา
เออพลิกเออมาใส่ฐานด้วย
จันชู
ๆเรื่องอะไร
ของขวัญ
เมื่อกี้ยังงอนกันอยู่นี่คุยกันดูเรื่องแล้ว
ขอบคุณครับพี่
อันนี้ อันนี้
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใบจำนำมาแลกก่อน
อันนี้ของขวัญให้จันชูนะครับ
นี่นะ
เอาไปจำนำมาแล้ว
เอาใบจำนำ
เออ
ก่อน
มาแลกก่อน
ขอบคุณพี่มากเลยครับ
แกะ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 ใส่ใส่ได้ไหม
เดี๋ยวดู
เก็บเก็บให้หน่อยเก็บเก็บพี่ให้หน่อยอยู่ในมือน่ะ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 
ของขวัญของขวัญ
ขอบคุณพี่ชายมากเลยครับ ที่
เอาบุหรี่ออกก่อนนะเนาะ
เอาบุหรี่ออกจากปากก็ดิโอ้โห
ไม่เอาไปหนุ่มน้อย
โยนใส่หมูเลยไง
โอ้โห
อันนี้ให้ของขวัญทำงานงานหลวงห้าหมื่นคิวเสร็จ
ขอบคุณมากนะครับ
เอาของหนูล่ะ
ฮะ
เออของ
ของหนูล่ะ
ของหนูก็อยู่กับหนูเลย
ของหนู
ท
ลูก
นู่น
วงแล้วครับทวงแล้ว
นู่นของหนูนู่น
แต่ละคนครับนี่แหละ
คนละครึ่ง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมแกะเสร็จก่อนพี่
ผมอยู่เฉยๆก็ทวงกันแถวแล้วเนี่ยเอาไง
เดี๋ยว
ทำไมได้พี่ชูคนเดียวแล้วของหนูล่ะ
แกะยังไงอ่ะ
เนี่ย
โอ้แกยากแค่เรา
อันนี้อ่ะเห็นไหม เกลียดที่รักมักที่ชัง
นั่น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 
ไม่
อย่างอ่ะ
นี่คือ เขาเรียกอะไรนะเพราะว่า
โอ้ยเปิดโดนเนาะ
มันมีมันมี
อ่า
อันนี้ผมให้พี่โซนนะ
เออ
ใช่ไหม
คนละครึ่งเหรอ
ครับ
ก็เลยก็เลย
ที่พี่ช่วยงานผมมา
เออหนึ่งลบหนึ่งลบข้างหน้าเนาะโอเค
ยังไม่ได้ยิน
ก่อนของขวัญครับ ของขวัญจานชู
ใส่ได้พอดี
ใส่ได้ไหมใส่ดูดิ
ยังไม่ลง
ยังไม่ทันได้ลองเลย
โอ้ยอย่าสั่นอย่าสั่น
ว้า
นิ้วกลาง
โอ้
พอดีเลย
โอ้
พี่เอาออกไม่ได้ได้บัตรอย่ายัดเข้าไปวะ
ชอบนะครับนิสัย
ไหนมาลองหน่อย
ก็
พอดีเลย
พอดี
ความเป็นตรงไป
พี่ต้องใส่ฝั่งซ้ายเพราะนิ้วฝั่งซ้ายมันน้อยกว่า
ขอบ พี่ ขอบคุณพี่มากครับ
ขอบพี่
ขอบคุณพี่ติ้นกับครูเอมากเลยนะครับขอบคุณมากครับ
อันนี้ครูครูเอซื้อให้เนี่ย
อ๋อขอบคุณครับ
พี่บอกให้ครูเอซื้อให้
อ๋อ
รู้ไหมเขารู้ว่านิ้วนิ้วใหญ่ทำไมรู้เพราะอะไรรู้ไหมเขาไปวัดอยู่โรงพักไง
เกี่ยวแรกก็ลงพัก
ได้มาจากนู่นใช่ไหม
เดี๋ยว แล้วคนแก่ที่นั่งข้างหลังเนี่ย ไม่คิดถึงบ้างเลยไหม
คิดถึงอยู่ก็ นี่ไง
นี่
เลี้ยงเนี่ยเลี้ยงด้วย
แล้วทำไมไม่มีการกริ้งกลางบอก
อันนี้ผมต้องให้พี่คืนใช่ไหม
โอ้ ฮะ
เอง
เพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นใบรับประกันทอง
อ๋อครับ
ไปพรุ่งนี้ก็จำเลย
ผมแม่นผมมีหมาหายซะเนาะ
ไปพรุ่งนี้จำเลยคนมา
อันนี้พี่ให้แล้วอ่ะ แล้วแต่เองเลยเองจะเอาไปขายไปอะไรก็แล้วแต่เองเลย
ผมไม่ขายผมไม่ ผมซื้อให้เมียเหมือนกัน
เออ
ผมซื้อให้เมียแล้วก็พี่ซื้อให้ผม
อันนี้อันนี้ของ
เนี่ย
พอดีกันเลย
โอ้พอดีกันเลยอ่ะ
ครับซื้อให้เมียเหมือนกันแปดพัน
อันนี้ของ
โอ้พอดีเลยว่ะ
ว่าทำไมเขาถึง
พอดีเลยพี่หักเงินเดือนพอดีเลย
มีเหตุผลว่าทำไมถึงให้
ครับ
อันนี้ของวันเดี๋ยวพี่
พี่ครับขอบคุณครับครับ
มีความมานะ มีความมุ่งมั่น มีความพยายาม
สนน่ะมาทำงานวันแรกครับ
รู้จักวางแผนในการทำงาน
อันนี้เอาไว้บนบนหัวนอน
โอ้นี่ไม่มีใครเปิดเลยบ่
มาอย่า
มาหมดแล้ว
เนี่ย
ไอ้ที่เราพกพกว่าไอ้
อันนี้ขวดใครเนี่ย
หนูหยอกเฉย
ฮะ เอาจานของพี่ใครเอาไป
ผมครับ
ไม่ไปสิหู
ผม
ใช่ตัว
ผมเรียก
ด้วยว่ะผมไม่รู้
โอ้ ตายเลย
ก็ไม่คิดถึงคนแก่คนนี้บ้างเลยอะ
ผมไม่รู้เหมือนกันพี่
ต้องคิดถึงคนแก่คนนี้บ้างสิ
ผมขอโทษครับ ผมไม่ได้ชวนเลยอ่ะ
มาเองครับ มาเอง
ทำไมพี่รู้อ่ะ
ก็ที่ผมพูดแหละ เคยทำบุญตักบาตรร่วมขันไรหรือเปล่าทำไมอยู่ดีๆ
เออ นั่นแหละ
อยากออกจากบ้านมาเวลาห้าโมง
อ่า จานสนก็เหมือนกันบอกให้มาช่วยงานก็พอดีเลย
ใช่ นั่นแหละ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
อืม
นี่แหละคือคนเราทำบุญร่วมกัน
ครับ
กินมาป่าเลย
ผมต้องเป็นโปรแกรมนี้แล้วครับ
ขอเหนือได้ไอ้เอ้ย
แต่ว่า
อันนี้น้ำมันนั่นแหมเมาเหรอแม่
ไม่จบไม่สิ้น
มันไม่มีเนื้อเลยหมูอะไรมีแต่มันเนี่ย
โอ้เขากินกันหมดแล้ว
เฮ้ยเอามาที่
กี่โลเนี่ย
สี่สิบกว่าโล
สี่สิบกว่าโลเลย
พี่นเรศอย่าบินผมนะโอ้ยพี่หาว่าไปเถอะ
พี่จ้างพี่สนมาโดยเฉพาะเลยนะแม่มาย่างหมูเนี่ย
อืมอืม
โอ้แจ๋วยอดยอดพี่ คนเมื่อคืนนี้ไปเต้นรถแห่หาไปไหน
จานชายเดี๋ยวเขาบอกว่าอะไรวะเนี่ยจานชายเมาบอกพี่ตาลจานชายไม่ได้เมาอะไรครับ เมาคารมครับ
แต่มันเหมือน
จานชายเมาเมาแบบตัวเอง
พี่
จานชายเครียด
ซับซับ
ซอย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 
สวัสดีกันดู
เพราะว่ามีแต่มัน
เออ
จานชูครับนี่จานชูโชว์
ไปไป
รับรองครับจานชูนี่ต้องนี่แหวนแต่งงานเลยเนี่ยได้ไปขึ้นผมจะไปสปปลาวพรุ่งนี้เจ๊แพรวพูดเลย ไม่เหลือแล้วเอ้านี่แหละรางวัลหลัก หลักๆเลยเอาเรียบร้อย
พันจอมยุทธ
ยังไม่ปิดหรอก
ตาลตึงยังครับก็
หมดตาลหมดกี่ขวดแล้ว
ปกติครับผมหมดกี่ขวดผมก็อาการปกติครับ
อีปกติ
รั่ว
พันจอมยุทธ
เชื่อลูกพี่ผมอะดูลูกพี่ดูลูกพี่พูดครับลูกพี่พูดแบบเนี้ยอืมอย่างเงี้ยมันกินแม่งหมดตั้งแต่แรกแล้วไม่เรียกโทรไม่ต้องเร่งมาหรอกผมกินก่อนเลยเอางี้จะพูดกับผมไหมเนี่ย
เฮ้ยเนี่ยขาเนี่ยสุกอย่าง
ไม่ต้องถามว่าสุกยังหรอกเขายังไม่กินกันสักคนหรอก
เนี่ยนะ
ดูดิดูดิหยอกโอเคครับตกใจหมด
พยาธิมันตายแล้ว น้ำตก
พี่เอาออกเลยเนี่ยนะเอาให้มันคู่กับไอ้เด็ก
ไหนๆตกลงจะเอาไหมไอ้รถโบราณคันนั้นอ่ะ
รถไหน
หัวลากอะ
ไม่รู้
หรือไปทำคลิปเฉย
ไม่ได้ทำคลิป เอาจริง ผมจะซื้อหัวลากจริง ๆ ไม่ได้ทำคอนเทนต์
ๆแต่ถ้าราคานี้แต่รถรุ่นนี้มันน่าเอา
ครับ ราคาไหน
ฉะเชิงเทราอะไอ้หัวลากสีเหลืองนั่นน่ะ
ราคาไหนอะ
ห้าแสน
ใช่เหรอ ใครบอก
ไม่มีใครบอก เพราะผมเคยไปแล้ว แล้วใครเกิดก็บอกอยู่ว่าถ้ามีคนมากล้าซื้อห้าแสนผมให้
บอ
โอเคครับ
โอ้
โกหกผมไม่ได้หรอก
นี่ก็เลี้ยงทีมงานครับ เลี้ยงทีมงาน
เซฟสนพาชิมสนไม่ต้องพาชิม
เลี้ยงหมูครับ
ไปพาย่างอย่างเดียวไม่ต้องชิมงานหลวงกำไรดีไม่เท่าไหร่ครับ แต่หน้าฝนนะรับประกันได้ไม่มีใครทำงานให้กำไรเท่ากับผมครับทีมงานตัวหนึ่งครับ
ผมไม่มีกำไรหรอก
มีกำไรหรอกแต่ว่า
ไม่ได้มีกำไรแต่ก็เลี้ยง
ก็
ทีมงาน อันนี้อันนี้เลี้ยง
ช่วยกัน
อันนี้เลี้ยงเลี้ยงงานห้าหมื่นคิวนะ
ใช่ครับ
ตัวเนี้ย
งาน
งานวัดละเนี่ย
เพราะว่างานนั้นถ้าไม่ไม่ตัดสุดๆจริงก็
คิดถึงคิดถึง
หนักครับ อาจจะแย่อาจจะแย่แต่ว่าเราช่วยกันแบบว่าอย่างน้อยก็จบงานด้วยดี
มันไม่มีกำไรหรอก
ไม่มีกำไร
ไม่มีงานไม่มีกำไรไม่ได้กำไรหรอก
ยังหนักเลยค่าน้ำมันก็หมดเกินครึ่งเนี่ยค่าน้ำมันหนักมากนายจะนั่นนี่นายจะรถแต่ละคันแต่ละคันเริ่มมีปัญหาเยอะครับ
ได้แต่ทุกคนมีงานทำก็ดีแล้วครับ
ทำงานได้ตลอดครับ
อะไร มันเหรอ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน สวัสดีครับผม
ได้มาอยู่.